หนังสั้นฟรีฟายแก๊งนักเลงยืน1 EP 1 เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวในอดีต ชายทั้งสี่คนเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน ร่วมรบร่วมตี
เฮ้ย ฉลุย ทำไมแกทำแบบนี้วะ
แล้วมึงเสือกไรล่ะ
สลุยกับไอ้ปองแปง พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน คิดเหรอว่ารวมคนเยอะ ๆ แล้วจะมาใช้ชีวิตร่วมกันได้
ไม่มีการชกต่อย การพนัน สิ่งมั่วสุม เรื่องผู้หญิง จบสักทีเรื่องพวกเนี้ย
พวกมึงไม่เอาก็ไม่ต้องมาเสือก ไม่ต้องมายุ่งกับทางของกู
เกิดอะไรขึ้นเมื่อเพื่อนที่จะล้มเพื่อน
มาดิ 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 มาดิ
เขาทั้งสี่คนเลยต้องตั้งแก๊ง เขตปกครองการดูแล แก๊งนมผง หัวหน้าแก๊งป๋องแป๋ง แก๊งซีโฟหัวหน้าแก๊งฉลุย แก๊งชักนม หัวหน้าแก๊งไอเป้ แก๊งบินมาเย หัวหน้าแก๊งโจเซ่ แล้วมาดูกัน แก๊งไหนจะยิ่งใหญ่ที่สุด
Run.
ลูกพี่ลูกพี่ มีคนตีกันตรงเมืองซานตาลีน่า เราลองไปดูกันหน่อยมั้ย
พี่ป๋องแป๋ง มีคนอยากตาย ที่เมืองซาตาลีน่า ถิ่นของซีโฟร์
มีคนตีกันเหรอเต้
มีคนตีกันครับลูกพี่
เอ๊ะ เรื่องชกต่อย เรื่องสนุกอย่างเงี้ย เราคงพลาดไม่ได้ว่ะ
3 เอมีเอ็มอาร์เปอร์กู
Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah, who gon' pull up?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนายยังทะเลาะกันไม่พอใช่ไหม ถ้าอยากตายได้มานี่ รีบหนีกันไปได้แล้วทุกคน อยู่นี่มันอันตรายนะเว้ย นี่มันถิ่นของซีโฟ ถ้ามันมา มันเอาพวกนายทุกคนตายกันแน่ นั่นไง ตายยากจริงๆพูดถึงก็มาเลย เอางี้นะทุกคนถ้าเรารอดกันไปได้อะพวกนายมาเป็นครอบครัวเดียวกับฉันนะ
อ้าวท็อปนมผงมาล้ำเส้นถิ่นซีโฟอยากตายชัดๆ
พี่แปงถอยไปเดี๋ยวผมรับมือมันเองหลังๆมาเรื่องแย่ๆกับซีโฟนี่มันเยอะจริงๆ
อุ้ยลองท็อปนมผงเป็นแค่เบอร์สอง มั่นหน้าฝีมือตัวเองเบื่อว่ะเดี๋ยวได้ตายแน่
โอ้โห ไอ้ฉลุยนี่มันเหลี่ยมจริงๆคนหนึ่งใช้หมัดโอ้โหมันต้องมีอาวุธนะพูดถึง C4 เนี่ยและนี่คือเรื่องราวของ C4 ท็อปแก๊งชื่อฉลุยบ้าอำนาจต้องการเป็นใหญ่เป็นที่หนึ่งของโลกนี้
ค่อยๆ
เริ่มตั้งแต่ชกต่อยกดขี่ใครแพ้ก็ยึดบ้านยึดทองจับมาเป็นลูกน้องให้หมด ไม่สนใจความสงบ รวมคนบ้าพลังเลยก็ว่าได้ ติดตามตอนต่อไป